โอเค มาอีกแล้ววันนี้ไม่ไกลนะฮะเดินออกมาจากคอนโดก็เดินเดินมานิดเดียว สุกี้ ดารานะฮะเก่าแก่นะฮะร้านนี้ผมกินเนี่ยสมัยอยู่หัวโค้งบางกะปินะฮะรู้จักกับผู้จัดการโนก็ดีเลยสนิทกัน คุณดูนะฮะไม่ขี้เหร่นะฮะ219 บาท เนี่ยคุณดูเนี่ยนี่ผมนำเสนอเลยนี่เบคอนเขานี่ของแท้เลย นี่แล้วเนื้อซาเตเห็นไหม เนื้อซาเตเขาเนี่ยเขามีแบบ พริกแกงของคนจีนเข้ามานะเนี่ยนี่พริกแกงซาเตนะแล้วมีไข่นะ เนื้อออสเห็นไหมเนื้อออส ตับผัดกิริ้วมีทุกอย่าง กุ้งนี่ตัวใหญ่มากเป้งเลยกุ้งแบบโอ้โหเบ้อเร่อเลยหอยผู้นิวซีแลนด์น้ำซุปก็มีให้เลือก4อย่าง แต่ถ้าเกิดเป็น หมาล่าก็เพิ่มตังค์นะฮะผมไม่เอาเสียตังค์ไม่เอาเราพอแค่นี้น้ำ refill ก็35 บาท ร้านก็โอ้โหมีหลายสาขานะฮะที่ดาราเนี่ย ผมนำเสนอเนี่ยคือเนื้อซาเต้กับเนื้อออสเขาเนี่ยเอาเบคอนเนี่ยผมชอบมากเลยคือเบคอนเนี่ย เบคอนเขานี่สุดสุดสุดยิงยอมรับมากินกันได้นะครับผม โอเค อร่อยมากมา รับรองร้านนี้ให้ 98% เลยความอร่อยโอเคครับน้ำจิ้ม เด็ด อร่อยครับมาเพื่อนๆมากินกัน